ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องคำพาพาโชค ปู่ดำนำโชคเนาะค่ะ ตอนนี้องค์พญานาคของเรานะคะ ก็ได้ไปประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ เพราะว่าเอ่อยังบ่ทันได้ติดเกตและเศียรก็ยังขึ้นบ่ทันได้เอ่อเสร็จเนาะค่ะ วันนี้ขึ้นเศียรน่าจะไปเกินครึ่งอยู่นะคะ องค์นั่นก็กำลังขึ้นเนาะค่ะกำลังขึ้นเศียรโค้งขัดตัวก็เรียบทุกองค์แล้วนะคะ ตอนนี้เรียบเนาะค่ะ ซึ่งดินด้านหลังของละของเฮาก็ทรุดโตลงเนาะค่ะ ทรุดโตหรือว่าเอ่อน้ำน้ำมันเสาะดินลงข้างๆเนาะค่ะ ด้านโน้น เห็นบ่คะแวงแวงเมื่อวานใครเอ่อจุดธูปเนาะค่ะ ก็ได้แปด แปดหกหกเนาะค่ะ เอฟ ซี ก็เก่งเก่งเพิ่นตีหกเป็นสองก็คือหกสองตัวเพิ่นมาเพิ่นเลยเอาสองใส่ว่าสั่นเพิ่นมาลูกศิษย์ลูกหาก็ได้อยู่เนาะค่ะแม่ครูถึงบอกว่าถ้าผู้ใดบ่อยากพลาดเนาะค่ะ สามารถมาขอพุ่มได้เนาะค่ะ อยู่ที่ต้นไทรเนาะค่ะ นี่อยู่ต้นไทรเนาะค่ะ แต่ว่าสถานที่ก็อาจจะยังบ่เอ่อสะดวกปานใดเนาะค่ะ เพราะว่ามันยังเฉอะแฉะอยู่นะคะ ฝนตกเมื่อคืนนี่ฝนตกหนักมากเลยเนาะค่ะ ค่ะก็ตอนนี้เรากำลังจุดค่ะนี่คำพาพาโชคเนาะค่ะ หมู่บ้านคำพาพาโชคเป็นผู้จุดค่ะ มือนี้ก็สิจุดคือเก่าเดี๋ยวถ้าตัวเลขเป็นจังใดเดี๋ยวแม่ครูจะมาบอกอีกเทียนึงเนาะค่ะ เดี๋ยวไก่ขึ้นก่อนเนาะค่ะ นี่ค่ะกำลังขึ้นเนาะค่ะกำลังขึ้น ตอนนี้ปูนของแม่ครูก็เริ่มเบิดอีกแล้วค่ะ เริ่มเบิดอีกแล้วก็สิได้สั่งของอีกเนาะค่ะ เอ่อสั่งเหล็กเล็กน้อยเนาะค่ะ แล้วก็สั่งปูนอีก ทั้งยุงทั้งแมงมีนะคะ เห็นโล่งๆแกงๆสิก็ดี แมงมีหลายหลาย
แดดครับพี่น้อง
ค่ะ นั้นจะเป็นช่างเล็กกับช่างตั้มนะคะทำทำเศียรพญานาคทำเอ่อคนละเศียรนะคะกับฝากช่องเพื่อนเนี่ยเด้อค่ะ ช่างเล็กบังไฟบังบังไฟแสนบ่
ครับผม
ค่ะ แล้วก็เอ่อช่างตั้มนี่ช่างตั้มช่องหยังเนาะค่ะ
ครับผม เบิดเรียก บ่าวต้อมเบิดเรียกครับ
ค่ะ ฝากคนเด้อค่ะ ว่าบ่าวต้อมเบิดเวียกว่าสั่นเป็นเอ่อน้องไส้เนาะค่ะ ติดตามเพิ่นได้เด้อค่ะ
ทางเพจนะครับผม
เข้าไปดูได้เนาะค่ะ ทั้ง YouTube ทั้งเพจเด้อค่ะ เข้าไปเมืองได้
ยูทูบบ้านเฮ็ด มิตรเพจครับ มิตรเพจมิตรเพจ
ค่ะ เพิ่นเป็นน้องไส้ของคำพาพาโชคค่ะ ก็สามารถติดตามเพิ่นได้เด้อค่ะ
ครับ
กำลังขึ้นเสียนอยู่นะคะ ได้จักโตไป
ประมาณตัวนึงตัวตัวนี้
ธรรมะโตหนึ่งเครื่องโต
เอาลุ้นเลย
เฮ็ดปูนี่ขึ้นบ่น้อเฮ็ดปูนี่น้อ
มาเป็นตัวนึงแล้ว
ขึ้นหนึ่ง
เด็กนึง
หนึ่งหนึ่งมาแล้วบ่
มาตัวนึงแล้ว
ค่ะ ถ้าหนึ่งมาเด้อแม่ครู่มักหนึ่งเจ็ดหนึ่งสามเด้อค่ะ สำหรับห้าน้อยมือนี่เนาะค่ะ
โอ้ยหนึ่งเขาเจ็ดน้อเนาะ
แน่ ท่านประธานเดี๋ยวว่าอันนั้นซ้ำ
นั่นน่ะมันมันเป็นตรงๆนะคันหนึ่งที่ลงสี่
อันนี้เลขเลขเอาคือคือเลขเจ็ดแท้ค่ะ
เลขเจ็ดแล้วนี่
นะ เอฟ ซี เดี๋ยวแม่ครู่ให้เมืองเด้อ
โอ้ยเลขเจ็ดนี่แหละ
ค่ะเจ็ดแล้วค่ะ ไปตัวหนึงแล้วเนาะ มื้อนี้เพิ่นก็มาหาข้าวหาน้ำ ปน ลวกผักตำแจ่วค่ะ ห่วยข้าวคือเบิดแล้วล่ะ พูดแมวมาไม่เท่า เอาไว้ข้างในกว่าเนาะ ในในจักหน่อยพุ่นพุ่น
โอ้ ห่วย
กินเบิดแล้วบ่ปู โอ้จนถ้วยบ่เหลือ ให้ถ้วยบ่เหลือเลย
เลขเจ็ดแล้ว
ดูอยู่
อืม
เจ็ดอย่างน้อค่ะ อย่าว่าเจ็ดเจ็ดเด้อหมู่บ้านหก แปดหกหกมื้อนี้เจ็ดเจ็ดหยังบัดแต่ที่นี่ <laughs> อย่าว่าเจ็ดอีกเด้อค่ะแต่ แต่โอกาสเป็นเจ็ดหลายหลาย ค่ะเจ็ดเนาะค่ะก็เป็นเจ็ดสองเด้อค่ะเจ็ดสองตัว ตอนนั้นหนึ่งสามตัวเนาะค่ะหนึ่งสามตัวแม่ครู่ก็ตีว่า หนึ่งสามก็ถึกเนาะค่ะ
ครับด่วนห้าง เนี่ย
ค่ะตัวที่สองก็เจ็ดอีกแล้วค่ะ
เจ็ดสองตัวมันมันเจ็ดหยัง
เจ็ดสองเด้อเขาก็ซื้อเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองละ ค่ะ นี่ค่ะ พื้นที่ตรงนั้นเห็นไหมคะ มัน มันเอ่อน้ำเซาะเนาะค่ะ เดี๋ยวแม่ครูจะไปซื้อท่อมาเนาะค่ะซื้อท่อแล้วเฮ็ดให้ ให้เวลาน้ำมากอะสิถมซะก่อนค่ะถมถมดินออกไปอีกจักหน่อยเนาะค่ะ นี่แหละค่ะที่โอกาสที่ว่าเฮาย่านว่าน้ำมันจะเซาะลงไปเนาะค่ะ มันก็เซาะอีหลีเนาะค่ะ แล้วที่นี่รถก็บ่สามารถมาเทให้เฮาได้เด้ค่ะ เพราะว่าตรงนี้ เอ่อพื้นที่ตรงนั้นน่ะนะคะ มันจะมันสิล่มแหมค่ะ มันสิล่ม ก็ค่อนข้างลำบากอยู่เนาะค่ะ ถ้าถ้ามันได้ไปมันไปเยอะเลยนะคะ ฝนตกแห้งสามมือแล้วเนาะค่ะสามมือแล้วแม่ครูมีความรู้สึกว่าตั้งแต่ ตั้งแต่องค์ปู่เนาะค่ะ เอ่อขึ้นเป็นองค์แล้วนี่เนาะค่ะ เป็นองค์ ได้เลื่อยได้ยั้งแล้วนี่ฝนตกหนักทุกมือเลยไหมค่ะ ฝนตกหนัก แต่เฮาเฮ็ดแต่ต่อหม้อซื่อๆฝนบ่ตกจักเที่ยไหมค่ะ วันนี้ช่างมาทั้งหมดห้าคน อีกคนนึงไปทำธุระอยู่ที่ คำชะโนดอยู่เนาะค่ะ เดี๋ยวเพิ่นก็จะกลับมา มื้อนี้อากาศก็ดีอยู่เนาะค่ะ เพราะว่าแม่ครู่ได้อยู่โฮมแม่ครู่ก็เลยว่าดี
ว่ามองมองสร้าง
สร้างใกล้สิตายแล้ว
มองสร้างแดดแดด
<laughs> แต่ว่าสร้างก็ฮ้อนแม่ครู่อะสบายอยู่ <laughs> เพราะว่ามันเย็นเนาะค่ะ มื้อนี้เย็น เดี๋ยวแม่ครู่ไปเบิ่งต่อหม้อตัวนี้กันนะมันคือเป็น คือจังขี้ดินลงแท้
เออธรรมดาน้ำกระสุดนะ
น้ำเซาะบ่
บ่บ่บ่น้ำสุด
มันยุบดินยุบ
ยกโต
นี่บ่
อืมบ่เป็นหยัง
ขนาด กระดินใส่เพิ่มหลายเติบให้มันยุบลง
ยุบลงอีกเนาะมื้อนี้เนาะ
งาน
ต้องจักเอาใส่อีกเนาะ
เออจังเอาใส่ จังเอาปูนใส่
บ่มีสัมผัสสร้างบ่มัน
สร้างอยากสัมภาษณ์
สร้างอย่างเป็นสภาพ
ถ้าจะได้เข้ากล้องเข้าเครื่องนำมาล่ะเนาะ
โอ้
สร้างกินกล้วย สร้างกินกล้วย
นี่ค่ะกำลังขึ้นเนาะ
รอบสองนี่
นี่ขึ้นอีกหลายรอบอยู่
ค่ะเอ่อบ่แม่นว่าการการที่เฮาขึ้นเนาะค่ะบ่แม่นว่าขึ้นรอบเดียวเด้ ค่ะ อันนี้เป็นรอบที่เท่าใดแล้วสร้าง
รอบที่สองครับผม
อันนี้รอบที่สองเพิ่นว่า
ยังจะได้ขึ้นอีกหลายรอบอยู่ครับ
ค่ะก็
สองสามรอบพุ่นละ
จนกว่าสิสวยงามเนาะสร้างเนาะ
ครับ
ค่ะ อันนี้ช่างเล็กค่ะเฮ็ดได้ทุกอย่างค่ะ
ตกแต่งไปเรื่อย
บ้านทุกอย่างเลยเนาะค่ะเฮ็ดบ้านก็ได้ต่อเติมได้ทุกอย่างนะคะสนใจ ทักแชททักไลน์มาหาแม่ครู่เด้อค่ะ น้องของแม่ครู่เอง
ต้องเอาไปเชื่อมเล็ก
<laughs> อันนี้ช่างเหล็กโดยตรงนะคะ แต่ว่าก็เก่งทุกด้านอยู่ สวัสดีครับ ช่างต้อม
สวัสดีครับ
ค่ะ
เอ่อแท่นครับของเอ่อคำภาพาโชคนะครับ
ค่ะ
กับปู่ดำนำโชคนะครับ ผม
ค่ะ
สร้างต้อมครับผมอ่าช่างบ้านๆครับ สารพัดครับ
ค่ะ
ฝากติดตามนะครับ ผมทางเพจนะครับเอ่อบ้าวต้อมเบิร์ดเบียกนะครับ ผมหรือติดต่อทาง
ค่ะ
Facebook นะครับ
ค่ะ
คุณชายต้อมปรมาจารย์ช่างต้อมนะครับ ผม
<laughs> ค่ะกะ
ฝากด้วยครับฝากติดตามนะครับ ผมตอนนี้เป็นขั้นตอนนะครับ จากหัวเสียนนะครับ จากข้อเสียนเป็นขั้นตอนอ่าแรกในการขึ้นปูนนะครับผมอ่าเพื่อให้ปูนได้เซตโตนะครับ
อ๋อ
ผมและก็จะเป็นการอ่าตกแต่งเพื่อให้มันได้ขนาดนะครับ ผม
ค่ะ
ของสัดส่วนขององค์พญานาคนะครับ ตอนนี้เป็นการขึ้นรูปนะครับ
ค่ะ
เบื้องต้นนะครับขั้นแรกนะครับ ผมอ่าหลังจากที่เราได้เชื่อม
ค่ะสูงสูงเท่าใดนี่คะ
ความสูงเนี่ยไม่ต่ำกว่า สี่ เมตรนะครับ ผมคาดว่าน่าจะถึงอยู่ประมาณ
ค่ะ
ห้า เมตรนะครับ รวมเศียรพญานาคด้วยนะครับผมอาติดตามอ่าเป็นระยะระยะนะครับ
อ๋อ แม่น แม่นค่ะ
ผมจะอัปเดต
ค่ะ
เป็นระยะระยะนะครับผมว่าขั้นตอนอ่าสร้างเฮ็ดฮอดใจแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ผมฝากติดตามนะครับเด้อครับ
ค่ะ
อ่าเป็นอ่าน้องไส้หลาของอ่าแม่คู่นะครับ ช่องทางคำพาพาโชคนะครับ
ค่ะ
ผมปู่ดำนำโชคนะครับครับ
ค่ะ ปู่ดำนำโชคค่ะ
เพจบ้าวต้อมเบิร์ดเบียกนะครับ ผมฝากติดตามในเด้อครับ ผมสวัสดีครับ
ค่ะ อันนี้เนาะค่ะก็คือเอ่อเพิ่นกำลังจะขึ้นเนาะค่ะ ถึงจะเป็นช่างบ้านๆแต่ฝีมือขั้นเทพพุ่นเด้ค่ะ <laughs> แม่ครู่การันตีได้เนาะค่ะ เพราะว่าเอ่อได้ไปทำการทำงานให้แม่ครู่ค่อนข้างหลายอย่างเนาะค่ะ ไปค่ะเฮาไปเมืองตัวที่สามเนาะค่ะ ตัวที่สามจะเป็นอย่างตอนนี้เลขเจ็ดสองตัวแล้ว ถ้าผู้ใดติดตามเลขธูปของคำพาพระโชค หรือปู่ดำนำโชคเนาะค่ะ เดี๋ยวแม่ครู่พาไปเด้อ
ผมน่าจะเป็นเจ็ดเจ็ดศูนย์นะครับเนาะ แอดว่ามันศูนย์นะครับเจ็ดเจ็ดศูนย์นะครับ อืมเจ็ดสองโตนะครับเนาะ ชอบประจัดขัดก็ผ่านทางช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อ อ่าไปน้อยไปน้อย น้อยน้อย น้อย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 เจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์เจ็ดเจ็ดครับมาชอบประจัดขัดก็ผ่านทางช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อ ไปไกลไปน้อยเด้อพี่น้องเด้อเอาแอดสวัสดีก่อนข่าวเข้ามาสวัสดีครับผม